ปั่นหูไหมครับ ปั่นไหมเนี่ยเนี่ย ปั่นไหมครับ ลูกปั่นไหมอะ กลัวไหมอะ เอาไปไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ววิ่ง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  วิ่งกลัวปั่นหู <laughs> ดูนั่งดิเออมาเร็วมาปั่นหูก่อนเร็ว มามาปั่นหูก่อน ไปนั่งทำไมตรงนั้นล่ะลูกมามาปั่นหูก่อนเร็ว เร็ว กลัวเนี่ยมาปั่นหูก่อนเนี่ย เนี่ยเนี่ยไม้ปั่นหูเนี่ยเร็ว อย่ากลัวสิกลัวได้ที่ไหนล่ะแทะขี้หูก่อน เนี่ยเนี่ยไม้ปั่นหูเนี่ย เนี่ยไม้ปั่นหูเร็วๆเนี่ย มา เนี่ยไม้ปั่นหูเด็ก <laughs> เด็กกลัว เด็กไม่ชอบปั่นหูครับมาเร็ว จะปั่นไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ให้หูหูฟังไม่รู้เรื่องเลยหูเนี่ยถ้าไม่ปั่นขี้หูอะ เร็ว กลัว กลัวขี้หู <laughs> ดูหน้าดินอนเพิ่งตื่นจะปั่นหูให้แล้วดูหน้าเขา อายา มาปั่นไหมครับเนี่ยปั่นหูไหมครับเนี่ยปั่นหูเอาไหมครับไม่ปั่นหูเนี่ยเอาไหม ไม่ปั่นหูเด็กอะ ค่อยๆปั่นเอาไม่กลัวหรอกมาเร็ว เป็นกู๊ดบอยไหมอะ กู๊ดบอยไหมอะ กู๊ดบอยกู๊ดบอยทำได้ไหมเนี่ย กู๊ดบอยไม่ทำโอ้ยเอามามาเร็ว ตุน ไข่ตุ๋น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่คืออะไร ปั่นหูมาลูกมา มันคันหัวก็ต้องดูเลยดิทำไมหน้าตาเป็นงั้นล่ะลูก
ไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการมองหน้าหาเรื่อง คือล่าสุด
ตุนครับ
การแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ไม่ ไม่
อายุสิบห้า
ไม่เอาหนุนจิ้งจกเกิดมากัดแล้วเนี่ยให้จิ้งจกมากัดเด็กดิ จิ้งจกเอ้ย จิ้งจกเอ้ยมากัดพี่ดินะ พี่ไม่ปั่นหูจิ้งจกเอ้ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
<laughs> ดูนั่งดิไอเด็กดื้อ
แบบนี้นะคะมอเตอร์ไซค์สอง
ไอพี่ไข่ตุ๋นอ้วน
ขี่มาจอดเทียบกันแล้วก็นี่
ปั่นหูดีกว่าวะ มาเร็วมาคนเก่งเลยลูกไหนกู๊ดบอยอยู่ไหนวะ กู๊ดบอยไหนกู๊ดบอยปั่นหูเสร็จต้องได้รางวัลไงเอารางวัลไหมคะ เอาไหมคะรางวัลอะเอาไหม ลูกอยากได้รางวัลไหมคะ เอาน้ำหวานไหมคะ เอาไหมน้ำหวานอะไอตู้เย็นอะเอาไหม
กระทืบกระทืบ
ถ้าเป็นเด็กดีก็ต้องได้ใช่ไหม
สติไปเลย
ได้รางวัลน่ะลูกเอาไหม
ไม่รู้จบอะ
ชอบไหม ไหนดูสิหน้าถอดหล่อๆดิโอ้โหหล่อจริงๆเลย หน้าแหลมปี๊ดเลย
เกิดขึ้นในซอย
อุ้ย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 อายอุ้ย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 เอาเร็ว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 ไปไปเร็วไปเปล่าไปเอาน้ำหวานไป
เหตุการณ์นี้ก็มีผู้หญิง
ไปเปล่า
ของผู้เสียหาย
ไปไหมคะ
เหตุการณ์คนหนึ่งด้วยนะคะ
ใครหล่อวะเนี่ย ใครหล่อจังวะเนี่ย ไข่ตุ๋นหล่อลูกเหรอ
แล้วก็เขียนอย่างนี้ว่า